สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของอ่ายอดถูกใจโพสต์ของ Facebook นะผมหรือว่ายอดไลค์โพสต์ของ Facebook นั่นเองนะครับอ่าทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะผมอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะผมเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนจะเปิดตรงช่องคอมเมนต์ขึ้นมานะผมผมก็แปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนแล้วนะผม เข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวๆตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะครับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผม ประกอบชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะผมแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้เลยก็ได้นะผมเอากดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนๆไปดูหน้าหน้าของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้นะผมคลิกเข้ามานะผมเพื่อนจะเห็นด้านบนตรงนี้นะผมจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะเพื่อนๆเลือกในส่วนของ Facebook กันแรกนี้เลยนะผมเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผม เราเลือกเป็นในส่วนของ Facebook ถูกใจโพสต์ตรงนี้เลยนะ ในส่วนของบริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลย อ่าก็จะลืมอ่านคำอธิบายด้วยนะผมก็ลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์โพสต์ที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดถูกใจกันได้เลยนะยอดถูกใจยอดไลค์โพสต์นะครับก็เป็น ลิงก์โพสต์ตรงนี้นะผม ที่สำคัญนะผมเพื่อนๆอย่าลืมปรับโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับผม ว่ากดแชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์ได้นะ กดวางลิงก์ได้เลย ที่สำคัญนะผม ก็อย่าลืมดูตรงนี้นะผมขั้นต่ำเขาระบุไว้ที่สามสิบไลค์นะผมก็ใส่ไลค์ที่ต้องการไปได้เลยนะผม เอากดส่งไปได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์โพสต์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผม ในระหว่างที่รอยอดไลค์โพสต์เพิ่มเข้ามานะผมเดี๋ยวขอ อธิบายหน้าเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนูบริการนะผม ก็จะมีบริการต่างๆที่เรา สามารถสั่งซื้อกันได้นะผมมีบริการใหม่ล่าสุดหรือว่าบริการไหนเพื่อนสนใจบริการไหนนะผมก็สามารถมาเลือกดูกันได้เลยนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะมีออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมอันแรกนี้เป็นออเดอร์ล่าสุดของเราเลยนะผมที่สั่งไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะบอกค่าใช้จ่ายนะผมปริมาณนะผมที่สั่งไปก็ร้อยไลค์นะผมก็ตกอยู่ที่สามบาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะผม True Money Wallet นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างไอ้ คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนๆนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมหากเพื่อนๆอยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะผมสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ฮะเอาต่อไปนะหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมเพื่อนสามารถคลิกลิงก์เอ่อคลิกไอคอนไลน์ตรงนี้นะผมเขียวๆตรงนี้นะคลิกเข้าไปนะผมก็จะเป็น คิว อาร์ code นะครับให้เพื่อนสแกนแอดไลน์กับแอดมินได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ายอดที่เราสั่งไปน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมยอดไลค์เนาะ ตอนนี้หนึ่งไลค์นะผมเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ ยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพราะเว็บไซต์เขารันตามคิวให้กับเรานะผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์เพิ่มขึ้นมาตามที่สั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมก็ไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับตอนนี้ยอดถูกใจยอดไลค์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผมยอดไลค์ยอดถูกใจเราก็เพิ่มมาแล้วนะผม ในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ให้กับเพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมนอกจาก Facebook ที่ผมพาเพื่อนๆทำนะผม YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ